โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ชาวรถครอบครัว วันนี้เรากลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ รถบ้านบูมบูม วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Toyota Fortuner สุดคลาสสิกนะครับโฉมหน้าแชมป์แต่ว่าติดหล่อนิดนึง ชุดแต่ง TRD นะครับผม รอบคัน TRD แท้ๆเดิมๆของโรงงานนะครับผม รถคันนี้เป็น Fortuner ตัวหน้าแชมป์นะครับ ที่เรียกกันง่ายๆ สีขาวนะครับ ทะเบียน 7607 ตัวยอดนิยมในสมัยก่อนนะครับผม แล้วก็ติดหล่อแต่งหล่อมานิดนึง มีชุดแต่ง TRD Sportivo มาด้วย จะสปอร์ตจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จริงๆ เรามีรถให้เลือกอีกหลายคันนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ 0902989893 เลยครับผม หรือจะมาดูเองได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับผม แต่วันนี้เรามาดูเจ้าตัวนี้กันก่อน ใครอยากจับจองกันเข้ามาก่อนก็ 0902989893 นะครับผม โอเคครับผม กระจังหน้าโฉมหน้าแชมป์ตัวนี้ เป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโลโก้ TRD ติดมาด้วย แบบว่าโฉมเดิมๆนะครับ คลาสสิกมากๆ ใครที่ตามหาตัวนี้อยู่นะครับ ราคาเบาๆ กระซิบบอกหน่อย 600,000 เท่านั้นครับผม 600,000 นิดๆ รีบจับจองกันเข้ามานะครับผม โฉมหน้าแชมป์ก็เริ่มมีคนตามหากันแล้วนะครับ มาดูที่ล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก TRD แม็ก 6 รูนะครับ เดิมๆ โรงงานขอบ 17 เรียงก้านมาสวยๆ แบบนี้ครับ สี silver ตัดกับสีดำ พร้อมกับบันไดนะครับ บันไดสีดำดำด้าน แล้วก็มีสติกเกอร์ TRD นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วย ข้างบนก็พร้อมติดตั้ง rack ครับผมสำหรับสายเดินทางสายท่องเที่ยวสายทัวร์นะครับ เราจะไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ ในตัวเปิดด้านหลัง แต่ว่าเป็น manual แต่เปิดง่ายครับ ผู้หญิงก็เปิดได้ครับ ผู้ชายก็เปิดดี นี่ครับมีโลโก้ TRD แล้วก็ 3.0 D4D ที่คล้ายกับตัว V ก็คือนี่ครับ สัญลักษณ์ Fortuner สีโครเมียม ตัดด้านหลัง คาดยาวถึงไฟเลี้ยว เอ้ยไม่ใช่ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับผม ไฟถอย และด้านบนก็มีสปอยเลอร์ที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วด้วยครับ ไฟทับทิมก็ยังอยู่ครบๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เปิดง่ายๆคันนี้ปึ๊บเรากดแล้วก็ยกขึ้นมา ตัวนี้พิเศษหน่อยนะครับ มีลำโพง JBL ของแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาให้ด้วย มีโลโก้ JBL อยู่ครับ เสียงดังกระหึ่มแน่นอนครับผม สำหรับคนที่ชอบเปิดเพลงฟังในรถนะครับ ตัวนี้เสียงดีลำโพงเพราะแน่นอน ถ้าติดตั้งเองก็หลักหมื่นอยู่ครับ แต่เรามีแถมมาให้แล้ว ของแท้เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าการใช้งานหนักนะครับ ดูที่ซีลยางยังไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ โช้คยังแน่นๆ ปั๊ม L ปั๊ม R อยู่ครบแล้วก็น็อตไม่มีการขันนะครับผม ตัวนี้สวยๆเลยครับ รถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ใครที่ตามหาหน้าแชมป์ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะครับ 4 จุด สำหรับโฉมหน้าแชมป์คันนี้ รถของเรารับประกันนะครับ เรื่องโครงสร้างเครื่องเกียร์ รับประกันตลอดครับผม นี่ครับมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ นี่สามารถขับได้อย่างปลอดภัยเลยครับผม ซ่อนกล้องมาให้ไว้ให้แล้วตรงสัญลักษณ์โครเมียมนะครับ เวลาปิดก็ปิดง่ายๆ ดึงลงทีเดียวสนิทครับผม ทุกอย่างยังแน่นๆ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันดีกว่าครับ ฝั่งคนขับ มีมือจับเป็นโครเมียมนะครับ มีติดกันรอยมาแล้วโลโก้ Fortuner ด้านในเป็นโทนสีดำนะครับ โทนสีดำ ดำเข้ม ดำดำด้านนะครับ เป็นหนัง เป็นออกแนวหนังๆหน่อย นี่ครับกระจกปรับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ดูเบาะครับ มีเส้นด้ายสีขาวนะครับ ตัดมาด้วย เรียบหรูนะครับ ดูโก้ แถมยังสปอร์ตด้วย นี่ดูที่แป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับ เป็นโครเมียมคาดมาให้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดิมๆนะครับ อันนี้พวงมาลัยเดิม เป็นลายไม้สีดำเข้มนะครับ ต่างจากตัว V นะครับ ตัว V เป็นสีน้ำตาล อันนี้ก็คือคลาสสิกจริงๆ นี่ครับ มีจอมาให้ด้วย ทัชสกรีนได้ครับผม คอนโซลด้านหน้ายังสะอาดสะอ้านครับ ภายในรถกลิ่นค่อนข้างหอมนะครับ นี่หัวเกียร์เป็น TRD เกียร์ขั้นบันไดนะครับ เบาะหนังสีดำ นุ่มๆ ฟองน้ำอยู่ครบๆครับผม เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย แต่ว่ารถของเราเป็นรถมือสองนะครับ แต่ว่ายืนรับประกันเรื่องโครงสร้างครับผม รับประกันมีบริการฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงด้วยครับ นี่ครับลำโพง JBL ที่ผมบอกเสียงดังกันทั้งด้านหน้าด้านหลังกระหึ่มกระหึ่มไปเลย เปิดเพลงฟังเพลงเพราะๆได้เลยครับคันนี้ ครบเครื่องจริงๆสำหรับสายท่องเที่ยวนะครับ และต้องการความคลาสสิกสปอร์ตสปอร์ตก็คันนี้เลยครับผม หน้าแชมป์ Fortuner หน้าแชมป์คันนี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 นะครับ โฉมหน้าแชมป์คันนี้ รถปี 2014 นะครับ ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทครับผม ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของรีบติดต่อเข้ามานะครับ 0902989893 นะครับผม และก่อนไปนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะถ้าอยากให้รีวิวคันไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม